ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ได้อบจ.ได้ตั้งงบประมาณในเรื่องของการจัดการการจัดการแข่งขันกีฬาเนี่ย ห้าล้านเศษนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง นายจารึกทองหนันค่ะ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเขตอำเภอเมืองตรังค่ะ ร้อยเอกราวุธทองย้อยค่ะ เป็นฝ่ายสภานะคะ ที่สนับสนุนพวกเราด้วยดีตลอดมาค่ะ และรวมถึง ในส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับเราในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังค่ะ พี่กรวิทย์ช่วยดูค่ะ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังค่ะ เจ้าภาพแม่งานหลักของเราในวันนี้ค่ะจ่าเอกสุวพจน์สังทองจีน ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ และร่วมด้วยท่านเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ นายวสันต์เครือเพชรค่ะ ทุกท่านจะคุ้นหน้ากันดีกับผอ.นะคะ ท่านก็คลุกคลีในเรื่องของการกีฬาแล้วก็
สอง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงของประชาชนในจังหวัดตรัง สาม เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในจังหวัดตรังหันมาออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติด สี่ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในจังหวัดตรังมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย มีความสมานสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
สำนักงานกีฬา แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง ประธานสภาอบจ.ตรัง กีฬาเปตองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และจากการกล่าวรายงานทราบว่า มีจำนวนผู้ที่สนใจสมัคร เข้าร่วมแข่งขันกีฬาเปตอง รวมทั้งสิ้น หกสิบหก ทีม จะเห็นได้ว่ากีฬาเปและเล่นกันอย่างแพร่หลายในจังหวัดตรัง การแข่งขันครั้งนี้ เป็นการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชน ได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
จัดมานะคะ ซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ระเบียบในเรื่องของเอ่อการแข่งขันกติกาของสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ มาช่วยในการกำกับนะคะและในการดูแลนะคะ เมื่อสักครู่ที่มีการลงทะเบียนก็มีการ โชว์ทักษะโอ้ โชว์ทักษะในการเล่นเปตองโอ้สวยงามมากเลยนะคะ
นะครับ สนามที่สี่นะครับ ทีมนี้พี่รักทีมหนึ่งนะครับ พบกับ ทีมน้องฟ้านะครับ